โอ้โห
โอ้
ด้วย แพ็คโตล่ะ
ปืด เกินคาดครับนี่ เกินคาดครับเลยนี่
เออ
โอ้ สวัสดีครับวันนี้ผมมาสิพาม่านยามลอบนะครับวันนี้ นี่ครับลอบผมอยู่ซื้อพุ่นครับผม ในอุ้มยาแล้วครับ ลอบแบบบ่ใส่เหยื่อผมใส่ไว้ได้อาทิตย์หนึ่งแล้วล่ะครับ ใส่ไว้โดยที่บ่มีเหยื่อบ่มีหยังเลย ก็อาศัยว่าให้มันเข้ามาลี้เอาครับ มาเบิ่งกันครับว่าสิได้บ่ครับเดี๋ยวเนี่ยผมย่างก่อนครับ ครับผมตอนนี้ผมก็มาฮอดลอบแล้วนะครับนี่ นี่นะครับ เป็นหน้าฝายครับนี่อันตัวนี้เป็นฝายนะครับ นี่ครับลอบอยู่ลอบอยู่นี่ครับนี่ซื่อนี่ครับผม ขึ้นไปเบิ่งนะครับ อันถ้าได้ยามผมมาเดี๋ยวยามเหมือนกันครับ
ยัดเข้าไปเลยวัดดี
แม่นครับผม
ฝามันมักอยู่หกๆเนาะ
แม่นครับถ้ามันถือปลาคอโอ้โอ้
เออถึกอยู่นั่นน่ะเฮ้ย
นั่น
ได้ผลได้ผลได้ผล
โอ้
ได้ผลเลย โอ้โห
โอ้
ด้วย แพ็คโตล่ะ
ปืด เกินคาดครับนี่ เกินคาดครับเลยนี่
เออ
โอ้
โอ้โห
นี่แต่กับปลาใด
สามขีด
ครับผมตอนนี้เอาปลาขึ้นมาแล้วนะครับ เกินความคาดหมายอีหลีครับตัวนี้ บ่คิดว่าสิได้หลายปานนี้ครับ คิดว่าอย่างหลายสิตัวหนึ่งสองตัวที่ว่าสิอาจสิเขาเป็นคู่ อันนี้โอ้บ่แม่นครับอันนี้เขา <laughs> หาโตครับ ตัวใส่ใหญ่อยู่ครับใส่แต่ละตัวตัวก็งามอยู่ เขาท่าอยู่ครับมื้อนี้เมื่อกี้เป็นก็มีคุณตามันมาเบิ่งนำเนาะครับว่าได้บ่ อันนี้ใส่ไปอาทิตย์หนึ่งอีหลีครับผมตัวนี้ เขาท่าอยู่ครับอันนี้อันนี้เป็นส่วนที่ผมใส่โพพ่นน้ำไว้นะครับตัวเงี้ยๆมันนี้ บ่ให้ปลามันตาย ครับผมสำหรับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมด้วยครับผมฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ